สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ เราจะพามาชมราชินีผลไม้ นั่นคือ น้องมังคุดนั่นเอง แต้วแต้วแต้วหลังจากคืนนี้นะคะ เราปัดทุเรียนเสร็จนะคะ เป็นคืนสุดท้าย เราก็ว่างนะคะ เสร็จประมาณ2 ทุ่ม เราก็เดินมาส่องน้องมังคุด ซึ่งเราคิดว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ที่ไหนได้ พอมาส่งตอนกลางคืน โอ้ เยอะอยู่นะคะ แถมยังคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆด้วย ปีนี้ไฟเลี้ยวไม่เยอะ ลูกก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าเราจะต้องเร่งลูกให้โต แล้วก็ทำผิวมัน ทำหมวกเขียวตามสเต็ปของการขายมังคุดนะคะ นี่เราเจอน้องนกเค้าแมวด้วย น่ารักเชียว แอบมาส่องเราอยู่ น่ารักมากเลยค่ะ